การป้องกันการฆ่าตัวตายทำได้ถ้าเข้าใจเรื่องโรคซึมเศร้าและค้นหาได้ว่าใครเริ่มเป็นโรคนี้ อาการเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าคืออารมณ์ไม่สนุกสนาน ไม่ร่าเริงเหมือนเดิมไม่มีความสุขเบื่อท้อแท้เครียดหงุดหงิดและเศร้า หมดความสนใจ ในสิ่งต่างๆเบื่อสิ่งที่เคยทำแล้วสนุก ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอใครทั้งนั้นนะฮะ ต่อมาก็คือเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงมากๆหรือบางคนกินมากเพื่อให้หายเครียด น้ำหนักเพิ่มขึ้น นอนไม่หลับหลับตื่นตื่นหรือตื่นเร็วกว่าเดิม สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนอนต่อไปไม่ได้ วงเล็บเปิดแต่บางคนนอนมากขึ้นเนื่องจากไม่อยากทำอะไรนอนแต่ก็ไม่หลับครับต่อมาก็คือเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่อยากทำอะไร ความคิดช้าการเคลื่อนไหวช้า สมาธิความจำเสียตั้งใจทำงานไม่ได้ลังเลตัดสินใจลำบากคิดว่าตัวเองไร้ค่าทำผิดทำไม่ดีคิดต่อตัวเองไม่ดี อยากตายและฆ่าตัวตาย โดยอาการของโรคมักเริ่มจากเป็นน้อยๆมากขึ้นช้าๆหรือรวดเร็ว อาจมีหรือไม่มีสาเหตุจากการสูญเสียหรือความเครียดทางจิตใจ ถ้ามีสาเหตุทางจิตใจมักเป็นความเครียดในชีวิตเช่นปัญหาการงานการเรียนหรือความสูญเสียในชีวิตวงเล็บเปิดเช่นสอบตกอกหักคนรักเสียชีวิตหย่าร้างตกงานวงเล็บปิด คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักไม่รู้ตัวว่าเป็นไม่มาพบแพทย์บางคนกลัวว่าการมาพบจิตแพทย์แสดงว่าเป็นโรคจิตโรคประสาท ทำให้ขาดการช่วยเหลือ จากการสำรวจพบว่าคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหนึ่งร้อยคนมีเพียงสิบคนเท่านั้นที่พบแพทย์และได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง โดยโรคซึมเศร้ารักษาไม่ยากเนื่องจากโรคนี้เกิดจากการแปรปรวนของสารสื่อนำประสาทที่สามารถแก้ได้ด้วย ยารักษาโรคซึมเศร้าร้อยละแปดสิบหายได้เมื่อได้รับยาร่วมกับการรักษาทางจิตใจ เวลาหายจะเป็นปกติเหมือนคนเดิม โรคนี้มิใช่โรคจิตไม่ใช่โรคประสาทเป็นโรคทางอารมณ์ที่รักษาหายเหมือนเดิมโรคนี้พบได้บ่อยๆในสังคมอาจเกิดขึ้นกับตัวเองหรือคนใกล้ชิดก็ได้ถ้าพบว่าใครมีอาการหลายๆข้อของโรคซึมเศร้า ข้างต้นนานหลายวันติดต่อกันหรืออาการมากขึ้นควรปรึกษาจิตแพทย์ที่ใกล้ที่สุด ถ้าสงสัยว่าคนใกล้ชิดมีอาการคล้ายโรคซึมเศร้า เช่น ซึมเฉย เงียบ ไม่พูดไม่จา เฉยชา ช้า ทำอะไรผิดไปจากเดิมมากๆ การเรียนหรือการทำงาน เสียไป การห่วงใยสอบถามเขาถึงอาการของโรคซึมเศร้าจะเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นที่ดี คนที่ซึมเศร้าจะรู้สึกมีเพื่อน มีที่พึ่ง อาการซึมเศร้าจะดีขึ้น และไม่ค่อยฆ่าตัวตาย หรือไม่ค่อยไม่ค่อยอยากฆ่าตัวตายนะครับ น่าจะพิมพ์ตกไป ถ้าเขาไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าจริง การแสดงความห่วงใยถามถึงอาการเป็นการประคับประคองจิตใจที่ดี ไม่มีผลเสียใดๆน่ากลัว เมื่อพบว่าใครเป็นโรคซึมเศร้า ในตอนท้ายควรแนะนำให้เขามาปรึกษาจิตแพทย์โดยเร็ว การรักษาอย่างรวดเร็วได้ผลดีกว่ารักษาช้า โดยเฉพาะผู้ที่มีความคิดอยากตาย หรือคิดฆ่าตัวตาย การแนะนำให้รักษาจะเป็นการช่วยชีวิตเขาทีเดียว คนที่กำลังคิดฆ่าตัวตายนั้น บางทีแสดงออกเป็นพฤติกรรมให้รู้ได้ เช่น บางคนเปรยๆให้คนใกล้ชิดฟัง เช่น รู้สึกเบื่อจัง ไม่รู้จะอยู่มาทำไม บางคนพูดเป็นเชิงฝากฝังสั่งเสีย เช่น ฝากดูแลลูกด้วยนะ บางคนดำเนินการบางอย่าง เช่นทำพินัยกรรม โอนสมบัติให้ลูกหลาน ถ้าสงสัยว่าคิดฆ่าตัวตายหรือไม่ควรถาม การถามเรื่องการฆ่าตัวตายนี้สำคัญมาก ทำได้ควรทำอย่างยิ่ง เพราะช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ได้นะครับ การถามเรื่องฆ่าตัวตายทำได้โดยใช้ชุดคำถามขั้นบันไดดังนี้ หนึ่ง เมื่อพบว่ามีอารมณ์ซึมเศร้าให้ถามต่อไปว่าความเศร้านั้นมากจนทำให้เบื่อชีวิตหรือไม่ สอง ถ้าตอบรับให้ถามต่อไปว่าคิดอยากตายหรือไม่ สาม ถ้าตอบรับให้ถามต่อไปว่าคิดจะทำหรือไม่ สี่ ถ้าตอบรับให้ถามต่อไปว่าคิดจะทำอย่างไร ห้า ถ้าตอบรับให้ถามต่อไปว่าเคยทำหรือไม่ หก ถ้าตอบรับให้ถามต่อไปว่าเคยทำอย่างไร เจ็ด สุดท้ายให้ถามต่อไปว่ามีอะไรยับยั้งชั่งใจจนทำให้ไม่ได้ทำหรือหยุดความคิดนี้ได้ คำถามสุดท้ายไม่ว่าตอบอย่างไรจะเป็นปัจจัยป้องกันช่วยให้เขายังคิดไม่ทำในครั้งต่อไป บางคนมีความเชื่อเก่าที่ไม่ถูกต้องว่าการถามเรื่องการฆ่าตัวตายจะไปกระตุ้นคนที่ยังไม่คิดให้ไปคิดฆ่าตัวตาย หรือคนที่อยากตายอยู่แล้ว การถามเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ทำจริงๆ ความเชื่อเหล่านี้มันไม่เป็นความจริง ความจริงคือการถามไม่ได้ชักจูงหรือกระตุ้นให้คิดหรือทำ แต่สำหรับคนที่คิดอยากทำอยู่แล้วจะรู้สึกดีขึ้นจนไม่ทำ และนี่คือทั้งหมดของทุ่งหล่อสเตชันในวันนี้นะครับ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการสำหรับวันนี้ผมจ้าเสือใบขอสวัสดีครับ